สวัสดีพี่น้องเนาะผมปล่อยเพลงไปหมู่บ้านนี่ป้าตอนนี้ก็ยอดวิวบ่อยากจะว่าเลยถล่มทลาย ป้าไปแล้ว303,300 3 ล้าน 3,000ถึกแล้ว ยอดวิวกำลัง 3,000 เนาะทุกคนตอนนี้ก็มันก็ต้องคอยเป็นคอยไปเพราะว่ามันก็เป็นนักห้องหน้าใหม่แน่ เสียปล่อยไปมื้อละล้าน2 ล้านวิวกัน มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ขนาดจัสตินบีเบอร์หรือว่าจะเป็นโทสมาโลนหรือว่าจะเป็น จอห์นซีนาปล่อยเพลงไปกันยังบ่ปานนี้นะกันยังมื้อละล้าน2 ล้านบ่ได้ไป Let's go Let's go Let's go ย่างพุ่นย่างเอาพอทุกคนเนาะมื้อนี้เฮามาหาเลาะแนวกินแคมของโอ้โหคิมเบะ อย่างที่วะ ใส่เลยทุกคนแนวจูงไปเบะยัง ไปไปยังโอ้เขาก็ชี้เกิดวันหน้าเลยบัง มื้อนี้พาทีมงานมาย่างเลาะแคมของเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้มาย่างนี่ก็อยากว่า ด้นเลยเด้ บ่ได้มาย่างดินนี่นะคาเวียกนั่นนี่ก็เลยมื้อนี้ก็เลย มีโอกาสสิมาย่างดินเนาะทุกคนเนาะ ตึมต่ำตึมต่ำอยู่ ย่างกายหาลูกซีนไป แล้วทางทีมงานเลย ก็น่าจะเจอยูทูบเบอร์หลายช่องอยู่มื้อนี้นี่อยู่ในแคมป์ของนี่นะ
ไม่ใช่เลย
มันย่านพุ่นนะกว่าตรงพูดขึ้นอีก
กูเข่งไหนนี่
ฮะ
กูเข่ง เข่งแล้วนี่
ไปดีตู้
สบายดี
ไป
ไป
ไปจะไปหลอกนะทุกคนเนาะว่ามันมีแนวแซ่บๆกินบ่ถ้าบ่มีแนวแซ่บก็ เมื่อปิ้งกุ้งซะเอาสิกินอันนี้บ่
นี่ยังข้างหน้าที่เบะ
โอ้ยยังคือเป็นเตื่อยๆอยู่ โอ้ตามือขนาดว่า
จะหมื่นเด้อ
ทะเล ถามีมากเลย
ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่แถวอยู่ในเนาะทุกคน วันด้าจูงหมาหมาจูงคืนเมื่อกี้นี่ <laughs> ก็เลย มันพาแลนมากินนี้
ข่าวเป็นแดน
โอ้ทางแม่ลูกก็ไปแล้วอุ้ย โตผู้สาวโต
ที่เดิน
ยังกี่โดดวะ เอ๊ะไปแซ่บด้วยหมักม่วง หมักม่วงแล้วก็ไปแต่แซ่บแต่ว่า เขาสิย่างมาหอดใช้เนี่ย
ยังอ๋อแค่พิทัศน์เหรอ
ฮะ
ยังอ๋อแค่พิทัศน์เหรอ
สิกินยังก็กินนะเนี่ยมันจะคือขึ้นนะทุกคนเนาะรถกระไรอยู่เทิงบ่สไลด์จะแม่นอยู่เทิงพอเขาก็เริ่มมาเปิดแล้วทางนี้ก็มาซื้อหมักม่วงตัก คือสิหิวหมักม่วง เบ๊ะ มันก็เมื่อยอะข่าวก็ไม่ได้กิน
ยังเขาไม่ได้ รถเหยียบมั้งฮะ
ตามเด้อ
หลายอย่างเนาะ อันนี้ได้ตัดเลย
โอ้ขอยอยากกินหมักม่วงดองตะหมักม่วงดองว่านี่วะ
หมกบวงดองเขาได้เอามาอีกจอกหนึ่ง แม่เอา
เอาอีกเที่ยวหนึงกันตักเลยตักไปบ่อ่านมีแต่มันตกแล้วจังได้หยุดตัก
แม่เอาแม่หมกบวงดอง
อ้าว ตักได้บ่อันมันหยุดแล้วตั้งเศร้าตัก ตักน้ำกินน้ำโอ้ยตาสิเอาหยังแต่หมักหมูตา30,000พู้น ทำไม ตักเอา
ลิต้า
จอก30พอจะไปตักเอาแต่หมักหมูนี่ตา ตาจะต้องจัดดีๆ โอ้ ตักข้าวต้มใส่ให้มันจังไดใส่จังไดก็ได้บ่ให้มันเต็มง่าย
จังหวะไปกินไรเดอร์
จะผัดเอาตัวใหญ่ๆมาใส่เนาะ
รถไฟฟ้าเด้อห่านตั้มคอยเด้อตั้มคอยเด้อ
ตักดีๆเด้อตา
ตั้มคอยไว้ตั้มแห้งเด้อ
ลูกม่วงนะทุกคนเอาเข่ากับมันกิน เพราะคันเท้าหยางฮอดพวกนี้พอดีเมื่อยเติบรถก็บุญวันบุญวันอยู่นะทุกคนเนาะมีแต่ระวังเอาพวกวัยรุ่นก็เต็มอยู่ คือขึ้น
ขอยา
แต่ว่าคือขึ้นกว่าทุกปีเนาะเพราะว่าปีนี้มัน แคมคลองมาแล้วมันสะอาดสะอาดเนี่ยคือแต่ละปีจะเปื้อนขี้ตม
เต้นไหม อย่า
ไม่เรื่อย
โอ้ยก็
เรื่อย
สองแม่ลูกคอยกระตัด
หมากไม้
อู้มะขามปลอมเว้ย
หมากไม้ตา ข้ามป้อมกับเป็นของเล่าวที่ใหญ่ๆมันจะเวียดมาจ้ะ
ไง
เมลเวนด็อกมันใหญ่
ร้านขายหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะโซนตัวนี้ ก็เบิดแล้วโซนตัวนี้นี่อย่างตัวนี้ก็เบิดไปเด้
แล้วตัวนี้แหละ ชุดนี้ก็แม่นแหละ
ไม่ได้ครับ
ก็บ่ใช่ขายหลายพูดมีแต่กลับรถไปพูด
ไปขี่รถอยู่เนาะ
มองกันพูด
มันก็ต้องขี่ไปทางนี้แต่ว่ามันลอย
นี่แหละขี่มาทางนี้ออกคุณเลย เขาบอกให้ขี่มา
จอก30
โอ้ไม่อู้ขอโทษ
ใช้ได้ยังหน่วยแล้ว นี่ สายตาของเจ้าตากตา
เดี๋ยวเนาะ ไม่ได้หรอก
สายตาหันมาเบิ่ง
เดี๋ยวจะตั้งมาใหม่ก่อน
หันมาจอกเจ้าหนนะ โอ้ พยาค่ายเจ้าจะลอยจอก นี่ตา ตักบุมาแหละ
เอาตักให้เนี่ย
จับแล้วขอจับกล่องอยู่ดิ
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ด ตักของหัวเปิด
เอาไปแล้วมา
แล้วมันได้ไข่แอะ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 อยู่
ผมกิน
กูก็เริ่มตัดยุคเก่าเลยเนี่ย
ที่เหลืองนี่มันยังไง ทุเรียนป่ะเอาทุเรียน
ตัวสีขาวได้ใส่ยังไง
มะพร้าว
เอาข้าวอันหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวมึงกินข้าวเหมา
บอกมะพร้าวซะ เอาข้าวจอกหนึ่ง
ทุเรียนจอกหนึ่ง รอทุเรียนมา
อะไรวะ
น้องซื้อนี่มาแทน
กระแลมในตำนาน
เริ่มตัด
กระลำตัดในตำนาน
ดูไหม นี่ยังบ่ตำนานนะตอนนั้นมีเจียอะไร
เป็นเจี้ย
เออ
เวียดนะหลอกขายใช้รถถีบนะ
ไม่เว้นไม่เองได้บ่มีจอก็สิได้
ข้าวนะ ข้าวตัวไหน
กระลำตักในตำนานทางไหนก็ยังเลือกหมักสมอยู่ยังติดใจหมักสมอยู่
ได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวแล้ว
เอาไป3 อันเลยเนี่ย 3 อันเลย
เจ้าขาวบ่ต้องเป็นห่วงหรอกเจ้าถ้าไปจ่ายกุ้ง5 โลปลาหมึก5 โล ปลาแซลมอน5 โล
เวียนหัวเลย
จะข้าวว่าเก็บเครื่องเมื่อก่อนได้บ่
เพราะว่ามันผิดแผนแหละขนาดบักซีผิดแผนแหละพอมันเสียเต้ย
เสียสว่ะ
มันบ่เสียมันได้อยู่แต่มันบ่อยากจ่าย
การเรือเขาสองคน
บ่ว่าจะบ่จ่ายสิเนาะ
นะ ถ่าย
กินนำกันเนาะ
บาบี ขี่รถนี่
โอเคเจ้านะครับไปขี่รถ
ได้เห็นขี่
นี่บ่เท่าไหร่นี่ถุงหนึ่ง
30
30
ไปโบราณค่ะ
นี่ค่าตักเนาะ
สามอันไหน
เขาแถมให้เพิ่น
ตัก จอก30ก็มาตักแต่มักแอปเปิ้ลหน่อยหนึ่งก็เต็มจอก
เขาเทมให้ลูกไปตาม
เขาจะไปขี่รถว่ามันเบิดอะไรบอลนี่
ไอ้น้องเขา
โอเค แต่ก็แล้วนะเอา ใครบอกจ้า ไปเขาจะไปขี่รถ
เขาได้ไหม
ใครบอก
โอ้แล้วชิว่าอะไรจะ50
ไป อาจจะไปขี่รถวะ ไปขี่รถกระทั่งพูนแล้ว ขันยางไปเนี่ยกะ
ได้เติบ
บนไหนบ้าง
อยู่พูน
โอ้ห้ามมึงพัก
ครับขึ้นจ้ะ
เอา
หน้าไปขี่รถปะ หน้าไปขี่รถ ไปหน้าไปขี่รถอยู่พูดไป
หน้าไปขี่รถมาไปขับรถ
รถ ตัดภาพมาที่แคมป์ของ เนาะทุกคน อ๋อเขาขายเครื่องผม ธุรกิจกุ้งเต้นต้องมาแล้วป่ะ
โรงเรียน
ไปย่างมั้งพี่ไป
ขึ้นนี่ไป เฮ้ยได้ เฮ้ยขามมีอะไรมั้ย
ข้าม สัตว์ปุ่มเป้าบ่หรือยังโอ้น่ะเขาขายยังมาหลายแท้ ย่างผู้กันไป ผู้ย่าไปดิ่งผู้
และโซนอาหาร
อาหารบ่ ไปหิวเขา ขี่รถทางหน้า
เพราะว่าครับซีจะมาขายเนี่ย
คำซีว่าสิมาหยังขายกุ้งเต้น
บอกมันจะขาย
ยังบ่แล้วอยู่แล้วกับกุ้งเต้นนี่ บ่เห็นรวย
อ๋อมันสิขายปีกไก่เชโน่
บอส
ตำสม
เพื่อจะขายปิ้งไก่
ขายน้ำ
ขายปิ้งไก่
เซ่ฮันเจขาว
เอากับบักสี
คนหน่อยนะ
โอ้ย
อ๋อคนอยากว่าหลายนะทุกคนนะ
ไม่มันไม่ดอง
เด้เขามีรถเด้อด้าทั้งนั้นนะเด้รถ โอ้เขาเสร็จเป็นแบบเข้มของแบบอยู่เวียงเลยเนาะเป็นแบบโซนแบบนี้นะ
แม่นเขาเพื่ออะไรเขาเห็นขายตลอดปี
ขายตลอดเด้อนี่ ขายทุกมื้อยามแลงนะ
นี่
มานี่คนไทยก็จะเข้ามาขายได้ป่ะนี่อุบลนั่นนี่นะ
มีคนสัมปทานเนี่ยเพราะว่ามีอะไรนะ
ตลาดนี่ มีเต็นท์ให้
มีเป็นหลอกใครหลอกมันเลยนะ
โอ้ยความฝันเขาอยากมาขายเสื้อผ้าอยู่นี่
ฮัลโหล
เอาอีหลีเลยนี่คืออยู่บ่
คบกันตอนใด
แต่โดนแล้วเขาอยากมาขายเสื้อผ้าแบรนด์เขาเอง
ตอนนี้เด้ตอนนี้เด้
ตอนนี้ก็อยากมาขายอยู่เขามันว่างนะ อ๋อธุรกิจขายเสื้อผ้าข่อยได้นี่เนาะเอาจากหลอกหนึ่งนี่ คักได้นี่ มันก็เป็นตะย่างเนี่ยบ่มันสะอาดสะอาดดีนะ มันสะอาดสะอาดดี เด้ไปดิโอ้บอลเขาให้รถขี่ไปฟังมือ
มันจะมีบอลนั่งให้นั่งกินได้
นะ ฝากตะวัน ตาตาแซ่บบ่ที่เขา ตะกินอยู่บ่ ไปละไปละ
เป็นตัวสาว
ตะกินแล้วเจอขาป่ะ พาไปเอาบอลพุ่นรถอยู่พุ่น โอ้มันได้ขี่รถ คักเว้ยทุกคนมันสะอาดสะอาดดีนะบอลย่าง มันเป็นโซนขายเครื่องนั่นนี่ก็น่าจะโอเคอะ
พี่ไปที่รถปะ
เอ้ยแม่จะติล่ะผมแม่ยังอยู่พูอยู่
ไปขี่รถมา
มันได้อะไรก็ขี่รถ
ขี่รถเอา
โซนอาหารเนาะอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะโอเคเลยแหละ
พี่ไปที่รถปะ
โอเค ถามแม่เจ้าก่อน
สีกันตลอด
โอ้เจ้าสาวก็จุงหมาอยู่
เต่าหลอกแถวนี้แล้ว ว่าให้สีขาวมาขายปิ้งไก่นะ จุงเด้อ
มาไปซื้อมาจ้ะมา
ว่าเห็นเรื่อยๆแล้ว ติดตามเรื่อยอยู่นะ ม่วนแต่ว่า ขากูบ่ได้มานำบ่ เหรอ เอาใจอ่ะ
ไปเบ๊ะ ทางนั้นยังซื้อขนมยูนิต้ากับแม่เพิ่น ไป
อาจจะรอดวิบาก
เอาไปขี่รถไป
ไปขี่รถไป
ฟ้าเพิ่นคือโบใหญ่แฮะ ประเทศยังคือโบใหญ่
เราแต่งหน้านำเด้ขายปลาหมึกเด้ อีเจ
อ๋อพูดแล้ว
ลูกซีน
คนซื้อหยังคนนี้เพิ่นอยู่นั่งอยู่สวรรค์เลยแต่ก่อนแม่นซื้อโดน่า
ยืน แม่นบ่ แม่นบ่
ซื้อเพิ่นอยู่
เราจื้อจะบ่
บ่นั่งมาซื้อเพราะว่าเป็นคู่แข่งกัน
ผู้แค้นญาติผู้บ่าวเดียวกัน
ญาติผู้บ่าวกันประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าโซนอาหารคักเนาะทุกคนเนาะ
โซนอาหารผักแต่เขาขายยังหมดนี่
มันโอเคอยู่มันก็
อยู่นี่ตำอยู่นี่
เขาเฮ็ดเลยเดี๋ยวมันจะมาตั้งมือสองมือแล้วนี่
เห็นเลยย่างเลย
เจ๊มาตามว่าเจ๊
แต่เขากาเกี่ยมไปเลยเป็นเดือนเลย
หลายเนาะขนาดยังบอกอันนั้นได้
เขาสิเปิดแบบสไตล์แบบ
คือ คนเป็นหลาย
แคมป์ของ อยู่เวียงจันทน์
เต็มทุกห้านบ่
เป็นสินค้าเบิดนี่ทุกอย่างเด้อ เขาบ่ทันเข้ามาขาย
นะเป็นแซ่บ
กูรถบอลกูได้
ทุกคนขอกินนะ ซื้อใหม่ไว้ซื้อใหม่
ลูกชิ้นทอด
เอาไปสิจะเอา
สไลซ์มันอยากคือกันเบิดมีแต่ลูกชิ้นกับตำส้มลูกชิ้นตำส้ม เสื้อผ้าก็มีเด้ โอ้เสื้อผ้าเว้ยเท่ว่ะ ทรงเอ
มาขอจำให้ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวทำไมถ่ายแต่หน้าตัวเอง
โอ้ส่งเท่ยะโต
เป๊ะฮะ
เท่เลยส่งนะ
เสือตัวอะไร
จัดเลยว่าจัดเลย
เท่ก็จัด
ประหยัดทำไมเนาะ
เจ๊ขาวสอบหรือว่าเนี่ยมันมากแต่ว่าเนี่ย
เจ๊ขาวหยองแล้ว ตัดภาพมาทีพาลูกมา ขี่รถหลินเนาะ ขี่ไปพุ่นไว้ไปชุดผม โอ้ สงสารเลยขออนุญาตลง
บ่ ลง บ่ลงที่สุด
ไอ้ซิง โอ้วันดาพาซิงเนาะตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ
บ่ได้เลยอยากกินนี่
นี่มอดไปเลยก็เลี้ยว ไปเลี้ยวกลับไปนี่
โอ้คนดัง
ไป เขาคือว่าคนดังคนดังว่าคือว่าเขาตัดเลยนะคนดัง คือว่าคนดัง มันคุ้มหลายเนาะด้าบอกหักเนาะ ก็หักเนาะทุกคนเนาะชิวๆพาลูกมาเล่น ไป คุณแม่ถ่ายอยู่บนเนาะ เรื่องของปากเซ่ก็คือขึ้นขนาดเนาะตอนนี้
ยัง ตา
น้ำของ
ไปกันไปแล้วไป
ใครแน่เนาะว่าปากเซเฮ็ดกันเจือนคันบ่เฮ็ดกันเจือนนี่แม่นเรียบร้อยทางสวรรค์ก็สิเกี่ยมท่วมเนี่ยปากเซมันก็ขึ้นเพียงนี่เนาะ คันบ่มีกันเจือนนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเพราะว่าตะกี้มันบ่ได้สูงส่ำนี้เด้อทุกคนมันเพียงนี่เลยเด้น้ำคลองกับทางมันเพียงกันเลย มาเฮ็ดกันเจือนแล้วก็โอเค คนมาเล่นนี่ก็จะว่าเป็นจุดศูนย์กลางเลยเด้ อยากว่าคำคองอยากว่าใหญ่กว่าเวียงจันทน์อีกเลย มันกว้างเนาะ
กว้าง
สุดพู้นเลย
ยาวเลย
มานี่ขายเครื่องมาอนาคตเฮานี่มาเปิดร้าน ขายกุ้งเต้นนี่สิบ่รวยบ่วะ เนาะ
นี่ผู้ที่สอนนะอยู่กับนี่
นี่ คืออยู่ไดมัน อากาศมันได้หยังว่าไปกินได้หยังกินแหน่ ไปซื้อกอกซื้อกุ้งนะคนก็ถือบอกถือบ้าน 4-5 หมื่น บักสีมาจะได้บักสีมันล่ะ
ตั้งแต่บ่ได้เห็นมัน
มันโอเคอยู่ว่าแหละยันบ่กล้าซ้ำ
ถามมันเบิ่ง
จะได้แล้ว
ถามมันก่อนกล้าบ่
บ่กล้าถามมันจักหน่อยมันสิว่านะบ่เฮ็ด
แน่
จะดังคาน
ซื้อเฮาเองมันบ่นะครับซื้อเฮาเอง
เสือเองกินเขาเองเนาะ
เออกินเองไปถามเขาจักหน่อยเขาสิว่าอันนั้นอันนี้ก็ย้านเขาเว้าเนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดเทือนเนาะทุกคนเนาะเกือบมาบ่ฮอดฝนตกเอาแท้เอาว่าตอนนี้ปากเซก็เข้าวิกฤตน้ำสิท่วมไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังฝนตกแฮงแท้แฮงว่า เคยฟ้าวกลับมาเฮือนว่าสิย่างเลาะ บ่อนหลายๆให้ทุกคนเบิ่งก็ บ่ได้ย่างซ้ำเนื่องจากว่าฝนมันตก ทุกปีเนาะ หมอสิออกพรรษาแล้วก็ฝนมันตกอีต้นแต่ชาวค้าชาวขาย บ๊ายบายเด้อทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อสำหรับใครที่บ่ทันฟังเพลงใหม่ของบ่าววายกับบ่าวจอนก็สามารถเข้าไปฟังได้เด้อทุกคน ชื่อเพลงว่า จากไปพร้อมสายลม ตอนนี้ยอดวิวก็ถล่มทลายแล้วเนาะบ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้า